กินข้าวเสร็จเราก็มาดูต้นไม้กันต่อนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านครับผมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องวันนี้ก็พามาดูต้นไม้ <laughs> หลังจากกินข้าวเสร็จครับ ร้านนี้นะครับมีนะครับฟิโรใบเลื่อยด่างด้วยนะครับห้าร้อย มีบอนสีนะครับ ตัวนี้อะไรอะเทพกนก เรื่องบอนสีผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผม ตัวนี้เป็นซิงโกเนียมนะครับ Pink Spot หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเอง ตอนนี้ซิงโกเนียมถูกนะครับผม มีอะไรอีกเนี่ย ปึ๊บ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 เจ้าตัวอีเหนาครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขาวเต็มใบนะครับผม อีเหนาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับผม แล้วก็ปึ๊บไปโผล่เห็นตัวด่างๆเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับผมตัวโมกด่างนะแปดสิบ บาทครับผมต้นโมกนะครับ แล้วนี่เป็นถุงเงินถุงทองร้อยยี่นะครับผมต้นเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เป็นห่อถุงแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับผม ส่วนตัวนี้เป็นภูฉลุนะครับผม อันนี้ผมว่าเจ้าของปักป้ายผิดนะครับผม แล้วก็อันนี้มี อโกนิมา ช้างแดงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ต้นพอสมควรนะครับสูงพอสมควรครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัวนี้เป็น Super Red นะครับผม Super Red นะครับ ก็จะ แดงกว่านะครับผม โผล่มาทางนี้ผมเห็นมีไอตัว เนี่ยหกสิบบาทเนี่ย เอ่อบางท่านก็ว่าเป็นข่าด่าง บางขิงด่าง บางท่านก็ว่าเป็นข่าจืดด่าง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม แล้วไอ้ใบโตๆกลมๆเนี่ยโกเมนนะครับผม เสน่ห์จันทร์โกเมน ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผม ก็ถือว่าไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม โกเมนฟอร์มใหญ่ๆครับผม แล้วก็ตัวนี้ออมเพชรนะครับแปดสิบ บาท ซิงโกเนียมออมเพชรนะครับผม ร้อยเออราคาแปดสิบ บาทเบาๆนะครับผม มีพวกพริกประดับด้วยนะครับ
ครับ ศูนย์แปดเก้า แปดสี่เก้า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
ขอบคุณครับ
ครับ
มาต่ออีกร้านนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เป็น ซิงโกเนียมนะครับ ตัวออมนะครับ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ กอใหญ่ๆเลยนะครับผมก็ ทรงใหญ่เลยนะครับ สวยๆ ตัวนี้จะเป็นเดลีด่างนะครับ ก็ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเดลีด่างนะครับ ร้านนี้ราคาต่อรองได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวราชินีหินอ่อนนะครับ ตัวนี้ ปีนตอนะครับสามร้อย ตัวนี้ก็เป็นดิฟเฟนนะครับ อ่า ดิฟเฟนบาเกียนะครับ ตัวนี้สามร้อยบาทครับ เป็นต้นเล็กนะครับ เขาจะมีต้นใหญ่ของเขาไว้โชว์อีกหนึ่งต้นด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นลูกๆของเขานะครับ นี่ตระกูลดิฟเฟนนะครับผม ใครชอบอโกดิฟเฟนก็ลองมาดูได้ครับ ตัวนี้สองร้อยบาทนะครับผม นี้ก็จะเป็นคล้าม้ารายนะครับผมอ่าสองร้อยห้าสิบบาทต้น ใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นต้นเล็กของเขานะครับผมหนึ่งร้อยบาท ค้าม้ารายนะครับผม นี่ก็มีพวกแก้วด้วยนะครับแก้วต้นละร้อยครับผม อ่าแก้วเพาะไข่นะครับผมหนึ่งร้อยบาทนี่ก็อันนี้ออมครับพวกออมนะครับแล้วก็จะเป็นกวักใบโพนะครับไม่ด่างเจ็ดสิบบาทนะครับกำลังน่ารักนะครับผมตัวนี้คอยด่างสวยมากตัวจริงสวยมากครับแม่ค้าติดราคาแปดร้อยบอกต่อรองได้หกร้อยก็ขาย นะครับผมแล้วก็มาถึงตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นจันทร์ขาว นะครับห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้จะเป็นจันทร์ดำ นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าจันทร์ดำนี่มีลูกติดโคนด้วยนะครับผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บสองสามต้นนะครับผมอ่าเสน่ห์จันทร์ดำครับผม แล้วก็อันนี้เป็นฟิโลหลังแดงนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผม ตัวนี้ก็จะมาเป็น เสน่ห์จันทร์นาคนะครับต้นเล็กเบบีครับ ผมถามแม่ค้าว่าสามร้อยเก้าสิบหรือห้าสิบเขาบอกสามร้อยห้าสิบก็ได้ นะครับผมอ่ามีหลายต้นนะครับเสน่ห์จันทร์นาคเบบีครับผม อ่า มาตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับแต่ไม่แน่ใจป่าหรือบ้านนะครับแต่สวยอยู่ครับตัวจริงสวยนะครับผมจันทร์เขียวนะครับแล้วก็โผล่มาตัวนี้เป็นจันทร์นาคนะครับก็ไม้ขึ้นฟอร์มแล้วครับผมไม้ขึ้นฟอร์มแล้วครับ อ่าสวยๆนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับจันทร์นาค ตัวนี้เป็นจันทร์หอมนะครับผมสามร้อย นะครับสีอ่อนๆนะครับตัวนี้ อ่าเสน่ห์จันทร์หอม แล้วก็โผล่มานี้เป็นฟิโลนะครับ กุ้งขนอ่าหกร้อยบาทนะครับผมตัวนี้เป็นจันเงินครับจันเงินเมื่อก่อนแพงมากตอนนี้เหลือราคา สองพันหกร้อย นะครับผมอันนี้ก็ไม่เล็กนะครับอ่าฟอร์ม ขนาดกลางๆนะครับพอดีพอดีครับผมอ่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ สี่พัน มีแน่เลยครับผมตอนนี้ราคาลงมาหน่อย แต่ตัวนี้สิครับตกใจครับหน้าหน้าทองครับ หนึ่งพันสี่ร้อย โอ้โหราคามาขนาดนี้แล้วเหรอเขาถามผมถามเขาว่าขายได้ดีไหมขายได้ดีครับหน้าหน้าทองตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระแสนะครับ นี่แล้วก็โผล่มา เสน่ห์จันดำตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม นี่จันดำฟอร์มนี้เขาขายอยู่ หนึ่งพันสามร้อย จันดำราคายังแรงอยู่เลยนะครับผม โอ้ราคาแรงค้างฟ้านะครับผม
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
สามหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ
สามหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
ค่ะ
มาชมกันต่ออีกหนึ่งร้านนะครับเอื้องไหมนาห้าสิบบาทครับผมอีกหนึ่งร้านนะครับเราขยับกันมาอีกหนึ่งร้านแล้วครับผม นี่ก็จะเป็นตัวอาโกนิมาครับราคาหนึ่งร้อยนะครับผม แล้วเขาก็จะมีพวกไม้ฟอกอากาศพวกภูชรุนะครับเป็นไทรใบสักนะครับผม ไม้สวยๆนะครับแล้วข้างหน้าเราจะเห็นเป็นซิงโกเนียมนะครับตัวนี้เงินไหลมานะครับก็ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทครับใบกำลังสวยๆเลยนะครับ ไม้ยอดทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยอ่า สวยนะครับ ใบสวยนะครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ตัวนี้ก็มีติดเขียวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีจุดแต้มๆเขียว บางคนชอบเก็บสะสม สายด่างนะครับผม ด่างนิดด่างหน่อยนะครับผม เอาไว้ดูเล่นนะครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ยข้างๆเราจะเห็นเป็นต้น อ่อมแซบด่างก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับผม อันนี้ก็กิ่งเล็กก็ติดด่างเยอะนะครับผม แล้วก็จะมาถึง ข้างหลังจะเป็นพวกบอนนำสตูนะครับ นี่ก็กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มันๆนี่ไม่ได้ทาน้ำมันอะไรนะครับ เขาเป็นใบอ่อนใบใหม่นะครับ ใบเล่นแสงดีมากเลยครับ แล้วก็จะมาเจอ บอนสีนางเสือดาวนะครับ สามร้อยแปดสิบบาท ราคาก็พอจับต้องได้นะครับผม บอนสีก็ร้านนี้ก็มีหลายตัว รวมไปถึงตัวนี้ครับ ลูกไม้เมล็ดของ จอมทัพนะครับ ก็คือถ้าเป็น ไม้ชิ้นตามาเนี่ยครับ แยกหน่อมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเมล็ดของต้นจอมทัพนะครับ ผมก็ได้สีสันกับฟอร์มที่แตกต่างกันไปนะครับ ดูก็แปลกๆตาดีนะครับผม แล้วก็เสน่ห์จันทร์ต้นเล็กเนี่ยห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็จะมี ลูกไม้ของบอนสีอีกนะครับผม หลายๆต้นนะครับผม นี่ก็เป็นพวกไก่มั้งครับเนี่ย บอนสี แล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์นาคนะครับ ต้นเล็กนะครับ อันนี้ก็ราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม มีอยู่หลายต้นอยู่นะครับผม สามร้อยแปดสิบบาท เสน่ห์จันทร์นาคนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกุมารแดงนะครับ เรียกทรัพย์นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ตัวนี้เพนเลดี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไม้สองใบนะครับ แล้วก็เบอร์มันมาร์กเนี่ยครับ สองร้อยกว่าบาท โอ้โห เมื่อก่อนน่าจะเป็นพันนะครับ ขนาดนี้ อ่า แล้วก็จะมาถึงตัวบอนนาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็สูงสักสี่สิบกว่าเซนนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาไม่ถึงพันนะครับผม โอ้ เก้าร้อยห้าสิบบาท ถูกลงเยอะนะครับ เมื่อก่อนขายกันหลายพันนะครับ ไซส์เนี้ย สี่ห้าพันแน่ครับผม ถูกลงเยอะครับผม แล้วก็จะมาอีกตัวหนึ่งคือบอนกระดาษด่างขาวที่สิ่งที่ผมชอบนะ ก็มาส่องๆดูของเขาก็ ราคาพันหนึ่งบ้าง เก้าร้อยบ้าง แล้วแต่ต้นครับ คือถ้าต้นไหนด่างเยอะด่างสวยก็ราคาจะแพงหน่อย ต้นไหนที่ไม่ค่อยด่างเขียวเยอะก็จะราคาถูกหน่อยครับผม อ่า ดูต้นสวยๆเขาก็จะราคาแรงหน่อยนะครับ อ่า อันนี้ก็เขียวเยอะหน่อยก็เก้าร้อยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย อ่า เนี่ย ราคาแพงๆเนี่ย อ่า ราคาหลักพันก็จะสวยนะครับ แล้วก็เป็นลายเหลืองนะครับ ก็ พอดีทานข้าวเสร็จก็มาแวะชมเล่น ตัวนี้ สองพัน กว่าครับ บอนกระดาษด่างขาว ยังไงก็เบอร์ติดต่อเขาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ติดต่อกันมาได้ครับ สำหรับร้านหักไม้ครับ ตาม
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผมน้องทอมแห่งช่อง สาม ทีพี่น้องด้วยนะครับ